เดี๋ยวจะไปรอที่หน้าเซเว่นนะครับ ต้องได้สินะ ตั้งใจแล้วยังไงก็ต้องได้นะทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไป นี่นะครับทุกคน เหลืออีก2 นาทีนะครับ รอลุ้นกันนะครับ จะมีน้องคนสวยคอยเราช่วยเราอยู่นะครับ ความหวังของหมู่บ้านนะครับทุกคน นี่ครับเหลืออีก30 วินะครับ
ผมขอโทษมีทิชชู่ไหม
ได้ช่วยกันทำ
ผมเช็ดให้ได้ไหม ขอบคุณครับ ยู ยังโปะ
เอาละครับ
สาวไปกดเพิ่มได้ป่ะพี่
เข้าแล้วใช่ปะ ครับ เอาละครับขอบคุณนะครับ
ขอโทษขอโทษพี่ปวดขี้อยู่
ทุกคน รอครับรอลุ้นลุ้นลุ้นเร็ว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 เข้ายัง เข้ายัง ฮะ ได้ไหมเข้าได้ไหม
ให้อภัยผมด้วย
เฮ้ย
สีเขียวได้ป่ะ
ก
สีเขียวค่ะ
ดอะไรอ่ะ
เขียวเขียวค่ะ
กดแล้ว
เออ
นี่ครับทุกคน
ลุงนี้ร้อยมันเต็มตัวเหลือนะ
นี่ครับ วันนี้นะครับต้องได้นะครับถึงตรงนี้นะครับ
ยาก เรามันก็เออให้มันหน่อย มองลงแง่ดีผมขอโทษนะ
ที่กากบาทคือ
ครับ 201 บาทครับ
อืม
2 ใบนะลูก
ไป ขอไม้สักใบเผื่อค่ะ
เห็นไหมครับ
ถ้ามันจะได้มันจะเขียวนะ
รวย ถ้าได้มันจะเขียว
ครับ
ที่นั่งถูกจองแล้ว
ใช
X คือ่ที่ไอ้เหี้ย เร็วมาก
แป๊บเดียวพี่เดี๋ยวต้องรอต้องเข้าออกระบบบ่อยๆมันจะได้
ฮะ คุณทุกคน
เอาหน้า เอาใหม่
อ่ะ เต็มแล้วอ่ะ
3,500
ห้องนี้เหรอ
3,500
8 9เยอะ3,500
เราจะ
3,500มันอยู่ข้างๆไงเอา3,000น่ะ3,000ที่มันอยู่ข้างหน้า
เอ
4,500หมดเนี่ย4,500ยังมีปะ
4,500ไม่มีเลย
ที่เขาไม่มีแล้ว3,000เหลือ3,500ใช่ไหม
ใช่
3,500
3,000ก็เต็มแล้ว
3,500ละครับ ใกล้ที่สุดใกล้เวทีนะ นั่งด้วยกันนะ
อุ้ย
ได้ปะ
ไม่ทัน
3,500หมดแล้วเหรอ
เมื่อกี้
เอาไม่เมื่อกี้ไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่
4,500ยังไม่ปล่อย
3,500ตอนนี้เอา3,500ก็ได้
เดบินอต
ตรงกลางนิ้วนี่หรอ เชิญค่ะ
3,500เหลือขอบแน่เลยอ่ะ
ครับเชิญครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับเชิญครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เสื้อสามเลยครับ
ได้ไหมลูก
ไปเอาไปเลยครับได้ครับ
อุ๊ยมันก็ปล่อยมันปล่อยอยู่
จะมีการแข่งที่13 ใบครับผม แล้วมา
ปล่อยไหนหมายความว่าปล่อย4,500 หรอ
ใช่บางคนเขาก็หลุดเขาก็ปล่อย
4,500หรอ
3,500
อ่ะ ใช้ความสามารถ
ต้องเข้าเข้าออกบ่อย
เข้าใจ หุยน้องมันจะหมดแล้วอ่ะ
ๆ
เหลือตอนนี้เหลือ3,500แล้วอ่ะที่มันคู่กันนะครับ
ครับเชิญครับ
หน้าจอ
ฮะ หมดแล้วนี่
ใช่ปีหมด
3,500คู่กันมีไหมมันมีเลย ไว้เหลือ2,000แล้วสิมันเหลือ2,000กับ3,500ได้นั่นแหละได้ไหมได้ไหม
อ๋อคุณตา คุณตา
ได้ไหม
เจ็บเจ็บ ต้องการเจ็บ ใครกดเร็วกว่าหนูเนี่ย
ไม่เป็นไรได้ไหมอ่ะให้ได้ได้ได้เอาให้ได้นะอันนี้ใช่ปะ
ใช่เดี๋ยวมันไม่ทันน่ะเห็นไหม
เฮ้ย
มีคนเอาสองเอาสองของหนู
เอาค่ะเนี่ยที่มันคล่อมกันสองคนก็ได้
ใช่เดี๋ยว <laughs> มัน reset เนี่ย
เอ้ย ดาวเหลือ3,500แยกแล้วดิ3,000หลุดอันนึง ซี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 ได้ไหม ตอนนี้เหลือ3,500สองใบก็แยกก็ได้ครับ ได้ปะได้อะไร ได้อะไร ทุกคน ช่วยด้วยครับ <sighs> สาวครับ กดได้ใบเดียวนะครับเจอกันนะครับ ข้ามฟ้าเคียงเธอ final ครับบ๊ายบายเจอกันครับ